สบายดีพี่น้อง สิพามาเบิ่งนกต่อ นกขอด นกต่อของ บ่าวลาวใต้พี่น้อง เจ้าแทดน้อยเนาะชื่อเพิ่นหมานพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่ง สิพาไปต่อ จังมาลุ้นพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หรือจั่งใด มื้อนี้สิพาไปต่อเนาะจังมาเบิ่งนำกัน ได้กินหลายแล้วพี่น้องนกตัวนี้ ได้สิเลยประมาณ เกือบร้อยละ หางจนบ่มีพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง นี่ใส่ไปนี่ ตามพี่น้อง ตาม โอ้ย่างอยู่ข้างหนึงพี่น้อง โอ้ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง อืมอืม ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง งามหน้าตา เป็นตะเลี่ยงพี่น้อง นี่พี่น้อง นก นกขอดคางลายเนาะ พี่น้อง งามอยู่ ตัวนี้เสียไปเลี้ยงเฮ็ดนกต่อ หน้าตางามดี นี่นกต่อพี่น้อง